ฝีดาษลิงไม่กระจอกซะแล้ว ดร.อนันต์เผยข้อมูลแพร่จากคนสู่คนได้ง่ายขึ้น โรคฝีดาษลิงนะครับไม่กระจอกซะแล้วนะครับล่าสุดดร.อนันต์นะครับเปิดเผยข้อมูลว่าไวรัสเนี่ยเปลี่ยนแปลงเร็วกว่าปกติถึงสิบเท่านะครับสามารถแพร่จากคนสู่คนได้ง่ายขึ้น ดร.อนันต์จงแก้ววัฒนานะครับนักไวรัสวิทยาผู้อำนวยการไบโอเทคโพสต์ Facebook อนันต์จงแก้ววัฒนานะครับอัปเดตสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคฝีดาษลิงโดยระบุว่าไวรัสฝีดาษลิงหรือว่าฝีดาษวานรเนี่ยมีสารพันธุกรรมเป็น ดี เอ็น เอ ซึ่งแตกต่างจากไวรัสโควิดหรือ เอส เอ อาร์ เอส ซี โอ วี สอง นะครับซึ่งเป็น อาร์ เอ็น เอ การเปลี่ยนแปลงของ ดี เอ็น เอ เปลี่ยนยากกว่า อาร์ เอ็น เอ มากทำให้ไวรัสในกลุ่มนี้มักจะมีลำดับพันธุกรรมที่เปลี่ยนแปลงช้าครับปกติจะพบการเปลี่ยนแปลงประมาณหนึ่งตำแหน่งต่อปีเท่านั้นแต่ผลการวิเคราะห์ลำดับพันธุกรรมของไวรัสฝีดาษลิงที่ระบาดในหลายประเทศตอนนี้นะครับพบว่ามีความแตกต่างจากไวรัสที่เคยแยกได้ตอนที่กระโดดจากสัตว์มาหาคนเมื่อสี่ปีก่อนครับใน ยู เค สิงคโปร์และอิสราเอลถึงสี่สิบตำแหน่งจากเดิมที่เชื่อว่าถ้าการเปลี่ยนแปลงเป็นไปตามธรรมชาติเราคาดว่าน่าจะมีความแตกต่างกันเพียง สี่ถึงห้า ตำแหน่งเท่านั้นในระยะเวลาที่ต่างกันดังกล่าวเนี่ยแสดงว่าไวรัสที่ระบาดในหลายพื้นที่ตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงที่เร็วกว่าไวรัสปกติถึงสิบเท่าตอนนี้ยังไม่มีใครมีคำตอบที่แน่ชัดนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับไวรัสฝีดาษลิงในปี สองพันยี่สิบสอง แต่มีสมมติฐานที่น่าสนใจครับซึ่งส่วนตัวผมเห็นด้วยและคิดว่ามีประเด็นน่าคิดผลการถอดรหัสไวรัส เอ็ม พี เอ็กซ์ วี สองศูนย์สองสอง นะฮะการเปลี่ยนแปลง สี่สิบ ตำแหน่งเนี่ยพบว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่เป็นรูปแบบเดียวกันก็คือจากเดิม จี เอ เปลี่ยนเป็น เอ เอ และจากเดิม ที ซี เปลี่ยนเป็น ที ที เป็นแบบจำเพาะเจาะจงมากไม่ใช่การเปลี่ยนแบบสุ่มหรือเปลี่ยนไปเรื่อยการเปลี่ยนลักษณะแบบนี้มีสาเหตุหลักมาจากการเปลี่ยนตัวเองของไวรัสหนีกลไกของ host ครับ ซึ่งปกติ host จะมีเอนไซม์อยู่ชนิดหนึ่งที่ทำหน้าที่ไปจับลำดับเบสของไวรัสครับแล้วค่อยเปลี่ยนเบสดังกล่าวทำให้เกิด mutation ในสารพันธุกรรมของไวรัสเปลี่ยนไปเยอะจนในที่สุดไวรัสไปต่อไม่ได้ครับจึงสูญเสียความสามารถในการเพิ่มจำนวนของตัวเองในที่สุด ดร.อนันต์นะครับระบุว่าเอนไซม์ดังกล่าวเนี่ยในแต่ละสปีชีส์ของ host จะจับลำดับเบสที่ต่างกันไปของหนูเนี่ยจะจับอย่างหนึ่งของคนก็จะจับอย่างหนึ่งไม่เหมือนกันครับตัวไวรัสเองก็จะต้องมีวิธีในการอยู่ร่วมกับ host ได้วิธีหนึ่งก็คือเปลี่ยนตำแหน่งที่ ApoBec ของ host จะจับไปเป็นตัวอื่นเพื่อหนีการตรวจจับของเอนไซม์ดังกล่าวซึ่งเป็นนกลไกการเปลี่ยนแปลงตัวเองทำให้เกิดวิวัฒนาการของไวรัสนั้นๆให้ดำรงอยู่กับ host ได้ ปกติการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวใช้เวลานานพอสมควรครับประเด็นที่น่าสนใจก็คือ จี เอ และ ที ซี ที่ เอ็ม พี เอ็กซ์ วี สอง องพันยี่สิบสอง มีการเปลี่ยนแปลงถึง สี่สิบ ตำแหน่งนี้ เป็นตำแหน่งที่ APOBEC ของคนใช้ในการตรวจจับเพื่อทำการจัดการไวรัสตัวนั้น การที่ เอ็ม พี เอ็กซ์ วี สองพันยี่สิบสอง เปลี่ยนตำแหน่งดังกล่าว แบบจำเพาะเจาะจงแบบนี้ อาจเป็นนกลไกที่ไวรัสพยายามหนีการจับของเอนไซม์ของคนครับ เพื่อความอยู่รอดใน host ใหม่นะครับทำให้นักวิจัยหลายท่านเนี่ยตั้งสมมติฐานว่าอาจเป็นไปได้ว่า เอ็ม พี เอ็กซ์ วี สองพันยี่สิบสอง วนเวียนอยู่ในประชากรมนุษย์มาเป็นเวลานานพอสมควรเลยทีเดียว ไวรัสอาจมีปรับเปลี่ยน host จากสัตว์ตัวกลางกลายเป็นคนนะฮะ ซึ่งทำให้การแพร่กระจายเกิดจากคนสู่คนได้ง่ายขึ้น ทั้งนี้ดรอนันต์นะครับย้ำว่าเป็นสมมติฐานที่มีการวิเคราะห์มาจากข้อมูลลำดับพันธุกรรมของไวรัส ยังไม่มีข้อมูลการแยกไวรัสออกมาเปรียบเทียบคุณสมบัติการเพิ่มจำนวนในเซลล์คนครับ เปรียบเทียบกับสายพันธุ์เก่าว่าต่างกันมากน้อยอย่างไร ซึ่งเชื่อว่าคงมีให้วิเคราะห์กันต่อในไม่ช้าครับ